กลายกับไม่กลายนะทุกคน วันนี้พาทุกคนมารู้จักกับ Black Magic กลายกับไม่กลายนะ เรามาดูกันนะคะ นี่ก็คือ โคโลคาเซียนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ถ้าเราอะแยกมาแล้ว แล้วก็แยกได้เยอะด้วยนะคะ Black Magic แยกได้ประมาณน่าจะเกือบ ยี่สิบ ต้นแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่เป็น Black Magic นะคะ เป็นโคโลคาเซีย ซึ่งเราใช้วิธีปลูกในน้ำเนาะ มี มีให้ ให้เพื่อนๆเห็นก็คือนี่นะคะ เป็นน้ำใส่ดินแบบนี้แล้วก็มีน้ำนะคะ ลักษณะของเจ้า Black Magic นะคะ อันนี้ก็คือเป็น Black Magic นะ ที่เป็นธรรมดานะคะ ธรรมดาเพื่อนๆสังเกตแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูกันนะ นี่นะคะ ก็เป็นแบบตัวที่ อ่า นี่คือชัดมาก ถ้าเกิดเราสังเกตฝั่งนี้เนี่ย เราจะเห็นเลยว่านี่คือ Black จริงๆค่ะ Black Magic มาก ดำ ดำมาก แล้วก็สวยมาก คือ Black Magic นะคะ ถ้าเราเลี้ยงเนี่ยก็เพื่อนๆสามารถเลี้ยงไว้กลางแดดได้เลยนะคะ สวยมากนะคะ เลี้ยงไว้กลางแดดเนี่ย สีเขาจะดำแล้วก็สวยมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าไว้ในร่ม สีเขาก็จะไม่ได้ดำขนาดนี้นะคะ อ่ะ ในร่ม ตัวนี้อยู่ในร่ม ตัวนี้จะเจอร่มเยอะหน่อยนะคะ ก็เลยจะมีสีออกเขียวๆนะ กระถางนี้นะคะ ดูนะ ส่วน ส่วนถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการที่จะให้เขาดำนะคะ เอาออกกลางแดดเลย อย่างนี้เลย กลางแดดเลย นี่คืออยู่กลางแดดจัด ก็จะสีก็จะต่างกันนะคะ แล้วก็ลักษณะของการขยายพันธุ์นะคะ ก็นี่เลยที่เพื่อนเห็นนะคะ นี่คือ ก็คือเขาจะมีปลายไหลนะคะ ออกมาแบบนี้ Black Magic ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะตัดได้แล้วนะ จริงๆเอาไปชำได้เลยนะคะ ตัดข้อนะคะ ตัดข้อออกไปชำได้ นี่ก็ขยายพันธุ์ได้อีกค่ะ นี่ก็คือบอนดำ Black Magic นะคะ Black Magic นะ ชัดๆนะหน้าใบเนี่ยค่ะ จะสีดำมาก ถ้าเราเลี้ยงไว้นะคะ ในที่ที่ว่าโดนแดดค่ะ จะสวยมากเลย ก็จะเป็นบอนดำ Black Magic ในร่มเป็นแบบนี้นะคะ จะไม่มีลายอะไรเลยนะคะ Black Magic เนาะ แต่ว่าถ้าเจอร่มอยู่ในร่มโดยตลอดเนี่ยก็จะเป็นสีประมาณนี้ ถ้าเจอแดดก็จะเข้มมากเลยค่ะ เรามาดูนี่นะคะก็คือ Black Magic กลายนะคะ เป็น Black บอนดำ Black Magic นะคะ แต่ว่ากลาย กลายยังไง นี่นะคะ เพื่อนๆสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการลวดลายนะคะ ลักษณะของลวดลายที่ ถ้าเป็นเราดูบอนเลมอนเนี่ยก็จะเป็นลายแบบนี้เช่นเดียวกันเนาะ เขาจะมีลายเหมือนกัน หมายความว่าลายเหมือนกันนะ แต่อันนี้ก็คือเป็น Black Magic Black Magic กลายนะคะ Black Magic กลาย ซึ่งก็เป็นบอนดำ อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ Black Magic กลายนะคะ การปลูกการดูแลนะคะ เหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับ เหมือนกันกับ Black Magic ก็คือเนี่ยนะคะ เพื่อนๆสามารถเลี้ยงในน้ำได้แบบนี้นะคะ เลี้ยงในน้ำได้อ่ามีใส่ดินแล้วก็ใส่น้ำไปนะคะ ก็จะอยู่ได้เรียกว่าเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ส่วนเจ้า Black Magic นะคะ ก็จะเป็นใส่ดินแล้วก็เลี้ยงน้ำได้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นคือปุ๋ยเนี่ย ถ้าจะใช้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนก็ได้โดยส่วนใหญ่นะคะ ที่สวนจะใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ เพราะว่าที่ที่ที่สวนมีทำปุ๋ยของตัวเอง แล้วก็มีสารปรับปรุงดินนะคะ สารปรับปรุงดินก็ใส่เพิ่มเข้าไป ก็คือทำให้เกิดเนี่ยค่ะ การแตกยอดแตกหน่อได้ แล้วก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวค่ะ ถ้าราคานะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ราคาหลัก หนึ่งร้อย บาทนะ ต้นเล็กๆก็จะ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ นะคะ จนถึงถ้าใหญ่ขึ้นไปเลยเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณหลัก พัน พันสอง พันสาม แล้วแต่นะคะ เป็นไซส์ที่เป็นตั้ง เป็นตั้งแม่อะไรต่างๆเนี่ย ก็จะราคา สูงไปตามการเลี้ยงการดูแลเนาะ ซึ่ง Black Magic อะค่ะ ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งค่ะที่ เป็นบอนที่เลี้ยงง่ายนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลองเลี้ยงบอนนะคะ ก็ลองเลี้ยงได้เลยนะ เพราะว่ามันเรียกว่าเขาเลี้ยงง่าย แล้วก็ไม่ตายด้วยนะคะ ตายยากนะคะ จริงๆตระกูลบอนเนี่ยเป็น เอ่อ เป็นไม้ที่ตายยากนะ คือไม่ ไม่ตายง่าย เป็นถ้าเรา ถ้าไม่แบบว่า เอ่อ สุดๆจริงๆนะคะ ก็คือไม่ตายก็จะพยายาม เอ่อ อยู่รอดให้ได้นั่นเองนะคะ เลี้ยงลงดินได้ไหม โดยที่ไม่ใช้แบบนี้ เลี้ยงโดยใช้ที่แบบปลูกเป็นดินเลยอ่ะก็ได้เหมือนกัน คือไม่ใช่ว่า ถ้า ถ้าปลูกอ่ะลงดินเลยก็ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะคะเพื่อนๆนะคะ ได้ทั้งสองชนิด ส่วนเจ้า เอ่อ Black Magic Glide เนี่ย ก็ราคาก็จะอยู่ ประมาณเนี่ยค่ะ ใกล้เคียงกันนะคะ ก็อยู่ประมาณ อ่า อาจจะขายอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ สองร้อย ประมาณนี้เนาะ ก็ราคาก็ถือว่าเพื่อนๆสามารถเก็บได้นะคะ เป็นโคโลคาเซียชนิดหนึ่งนะคะ ที่เลี้ยงง่ายแล้วก็สวย ถ้าใครที่ชอบนะคะ สายบอนนะคะ รักบอนนะคะ ก็แนะนำว่าซื้อมาเลี้ยงได้เลยค่ะเพื่อนๆ นอกจากสวยแล้วเนี่ย มันก็เป็นความสุขเนาะของเราที่เราได้มีได้มาแบบดูแลดูต้นไม้เนาะทุกวันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการบำบัดอย่างหนึ่งเวลาที่เราได้อยู่กับธรรมชาตินะคะ